หลังจากเราโรยเชื้อแล้วนะครับต่อไปก็เป็นการ ฉีดพ่นเชื้อ หรือลดเชื้อ เพื่อจะทำการอบใยอีกต่อไปนะครับ ผมจะใช้เครื่องตัวนี้นะครับเป็นตัวฉีดเชื้อนะครับ เราจะฉีดลักษณะแบบนี้นะครับ นะครับเราจะฉีดให้เปียกชุ่มไปเลยนะครับ แต่ไม่ถึงกับแฉะนะครับ เราจะฉีดพ่นแบบนี้ ฉีดลักษณะแบบนี้ ลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะฉีดลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ให้เปียกชุ่มนะครับ ไม่ใช่เปียกโชกนะครับ เปียกชุ่มนะครับ นะครับเราจะให้ชุ่มนะครับให้ชุ่ม นะครับอย่างนี้นะครับ ทำไปแบบนี้ทุกชั้นทุกขั้นตอนทุกชั้นทุก ถาดนะครับ ถ้าเปียกมาก โชกมาก เส้นใยเห็ด จะไม่ค่อยเดินนะครับ โอเคนะครับ